ทางยกระดับทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า หรือที่เรารู้จักกันก็คือถนนพระรามสองธนบุรีปากท่อนะขณะนี้เขาสามารถคืนผิวจราจรให้ได้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ ก็คือที่เป็นทางหลักเนี่ยครับอยู่ซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีข้างละสี่ช่องจราจร ส่วนที่เป็นทางรองเนี่ยนะครับอยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะมีสามช่องจราจร ถ้าเราย้อนข้อมูลไปในอดีตนะครับ ที่ถนนพระรามสองเนี่ยถูกกล่าวว่าเป็นถนนที่มีการก่อสร้างนานมาก ขณะนี้ก็ทางกรมทางหลวงก็สามารถเร่งรัดในการคืนผิวจราจรให้กับพี่น้องประชาชนได้ ระหว่างวันที่สามวันที่เจ็ดเนี่ยจะไม่มีการก่อสร้างอะไรเลยนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเดินทางจากกรุงเทพมหานครเนี่ยลงไปทางภาคใต้ หรือจะเดินทางจากภาคใต้มากรุงเทพมหานครได้โดยสะดวก ได้มีการเนี่ยบูรณาการกันนะครับว่าในการก่อสร้างเนี่ยผู้ดำเนินการที่จะต้องมาก่อสร้างเนี่ยจะใช้ barrier นะครับปิดเป็นแนวตรงๆเนี่ยนะครับเนี่ยครับตามภาพที่ให้เห็นเนี่ยนะครับจะไม่มีการปิดแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะงูเลื้อยไม่มีก็จะมีป้ายจราจรเนี่ยจะบอกได้เห็นก่อนล่วงหน้าว่านี่กำลังเข้าเขตก่อสร้างแล้วนะกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นป้ายที่สะท้อนแสงนะครับมีไฟจราจรที่จะบอกพวกเรานะครับจะไม่มีการเปิดผิวจราจรยาวๆนะครับปิดยาวๆเนี่ยนะครับให้รถติดไม่มีนะครับนี่คือส่วนของทางยกระดับของกรมทางหลวงถัดจากทางยกระดับของกรมทางหลวงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง นะครับทางด่วนของการทางพิเศษเนี่ยที่ได้วางแผนไว้ทางนี้เนี่ยก็จะเริ่มจากกิโลเมตรที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือต้นทางของธนบุรีปากท่อเนี่ยตอนก่อสร้างเนี่ยก่อนก่อสร้างเนี่ยช่องจราจรแต่ละช่องเนี่ยจะห่างกันนะครับมีขนาดกว้างประมาณ สามจุดห้า เมตรนะครับแต่ในตอนก่อสร้างเนี่ยเขาจะขอปรับช่องจราจรเนี่ยให้เหลือแค่สามเมตร นั่นก็จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเดินทางสี่ช่องจราจรในแต่ละข้างเนี่ยได้เหมือนเดิมจะมีการดำเนินการเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการจราจรในการก่อสร้างมีการใช้กล้อง ซี ซี ที วี ในการที่จะเก็บข้อมูลเพื่อที่จะ ส่งข้อมูลเนี่ยไปยังแอปพลิเคชัน Traffic Highway ที่ผมได้กราบเรียนไว้ตั้งแต่เบื้องต้นของกรมทางหลวงสามารถเปิดดูได้นะครับแล้วก็จะได้เห็นว่ามีการก่อสร้างอยู่ที่ไหนถ้าเราเนี่ยได้ดูก่อนนะครับว่าขณะนี้มีรถมากนะครับถ้าออกไปเนี่ยก็จะล่าช้าเนี่ยก็ชะลอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยออกมาเนี่ยผมว่าก็จะสามารถที่จะช่วยกันคลี่คลายปัญหาจราจรเหล่านี้ได้ จะดำเนินการใช้ระยะเวลาสามปี แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามีปัญหา แจ้งมาเลยครับที่กระทรวงคมนาคมนะครับตามหมายเลขฮอตไลน์ที่บอกไว้นะครับนะครับเราสามารถใช้ได้หมดนะครับ หนึ่งสามห้าหก หนึ่งห้าแปดหก หนึ่งหนึ่งสี่หก หนึ่งหนึ่งเก้าสาม หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสองห้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้าสอง นะครับนี่ก็จะเป็นหมายเลขฮอตไลน์ที่สามารถที่จะใช้เพื่อได้รับทราบข้อมูลข่าวสารในการจราจรเราคงจะ ไม่ทำแล้วนะครับถนนที่พระรามสองเนี่ยเพราะว่า เราก่อสร้างไปเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เสร็จสักทีทางกระทรวงคมนาคมรับนโยบายมาเนี่ยเราก็ได้มีการไปศึกษาแนวทางซึ่งขณะนี้ดำเนินการศึกษามาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคือทาง ด่วนมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับสายนครปฐมชะอำเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการที่ ทำ พี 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 เสร็จแล้วนะครับก็เหลือเพียงขั้นตอนในการที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในการที่จะออกพรดเวนคืนนะครับแล้วก็จะได้มีการร่าง ที โอ อาร์ ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะหาตัวผู้รับจ้างดำเนินการกระทรวงคมนาคมเองนะครับ ได้พยายามที่จะดำเนินการเนี่ยทุกเรื่องนะครับเพื่อที่จะให้การก่อสร้างนะฮะทางคมนาคมต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วมีประสิทธิภาพปลอดภัยนะครับแล้วไม่สร้างปัญหาผลกระทบให้พี่น้องประชาชนพวกเราต้องทำงานให้พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับเราคือครอบครัวประเทศไทย แล้วเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะไปด้วยกันครับขอบคุณครับ